วันนี้ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยและประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรเป็นโจทยื่นฟ้องนายสิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณามาตรา 329 วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 นายสิระจำเลยได้ให้สัมภาษณ์ในรายการขยี้ข่าวทอล์กกับยุคนวิเศษสังประเด็นเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่โจทก์เป็นเจ้าของว่ามีการปลูกลุกล้ำทางน้ำสาธารณะกล่าวคือจำเลยได้ตอบยืนยันข้อเท็จจริงต่อคำถามของพิธีกรที่ถามว่าพอเขาร้องเรียนเขาบอกว่าบ้านหลังนี้มันยื่นออกมามากกว่าบ้านหลังอื่นอย่างนั้นหรือซึ่งจำเลยตอบว่าใช่แต่ไม่รู้ว่าหลังไหนเขาไม่ได้เอารูปถ่ายมาให้เราดูแต่ว่าพอนั่งเรือหรือไปปุ๊บเนี่ยเอ้าบ้านหลังนี้หรือเราเคยมาประโยคเหล่านี้อันเป็นการกล่าวหาว่ากระทำความผิดต่อกฎหมายทำให้เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังด้วยการโฆษณาประกอบกับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจำเลยได้นำเรื่องดังกล่าวมาใส่ความใส่ร้ายและให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนด้วยเหตุเกิดที่กรุงเทพมหานครและทั่วราชอาณาจักรขอให้ลงโทษตามกฎหมายศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์และจำเลยแล้วเห็นว่าข้อความที่จำเลยกล่าวกับพิธีกรในรายการนั้นว่าได้พาสื่อมวลชนมาล่องเรือตรวจดูนั้นแม้ถ้อยคำไม่ได้ระบุว่ารุกล้ำแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ยังได้กล่าวตอบพิธีกรว่าเขาร้องเรียนว่าบ้านหลังนี้ยื่นมาในแม่น้ำทำให้คนทั่วไปเข้าใจว่ารุกล้ำแม่น้ำเจ้าพระยาแม้จะเป็นการหมิ่นประมาทแต่ขณะเกิดเหตุโจทก์เป็นหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยและประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรที่ประชาชนและบุคคลทั่วไปให้ความสนใจการที่นายสิระซึ่งเป็นกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้รับการร้องเรียนจากประชาชนจึงพาสื่อมวลชนไปตรวจสอบนั้นเป็นการทำหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงขั้นตอนหลังจากตรวจสอบแล้วก็ได้นำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมคณะกรรมาธิการและส่งเรื่องให้กรมเจ้าท่าดำเนินการต่อไปเป็นประโยชน์และตอบข้อสงสัยว่ามีการรุกล้ำแม่น้ำเจ้าพระยาหรือไม่แม้จะมีถ้อยคำหมิ่นประมาทแต่ก็ไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงว่าบ้านรุกล้ำแม่น้ำเจ้าพระยาแต่อย่างใดนอกจากนี้การดำเนินการตรวจสอบดังกล่าวกลับเป็นผลดีต่อโจทก์เองที่จะได้ยืนยันข้อเท็จจริงและแสดงให้คนทั่วไปเห็นถึงความโปร่งใสในการทำงานของโจทก์ดังนั้นการกระทำของจำเลยเป็นการแสดงความคิดเห็นและติชมด้วยความเป็นธรรมไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 29 พิพากษายกฟ้อง ภายหลังฟังคำพิพากษาเสร็จแล้ว นายสิระกล่าวว่า คดีนี้ตนใช้สิทธิสสเพื่อตรวจสอบพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ที่เป็นสสเช่นกัน อีกทั้งเป็นประธานคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ซึ่งประชาชนทั่วไปสามารถตรวจสอบได้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ต้องขอบคุณตนด้วยซ้ำที่ตรวจสอบเรื่องนี้เพื่อแสดงความโปร่งใส เราเป็นสสถ้าไม่ทำหน้าที่ก็อย่าเป็นเลย และยังเป็นกรรมาธิการอีก ไม่สามารถตรวจสอบได้ ก็ให้ประชาชนสังคมคิดดูละกัน เราไปตรวจสอบคนอื่นได้ แต่คนอื่นมาตรวจสอบไม่ได้ นายสิระกล่าวอีกว่า เรื่องนี้ที่ศาลรับฟ้องก็ได้ไต่สวนมูลฟ้อง และรับเป็นคดีไว้ จนนำพยานหลักฐานมาพิสูจน์กันในศาล วันนี้ศาลพิพากษายกฟ้องว่าไม่ผิด ที่ผ่านมาคดีที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ฟ้องตนอีกหลายคดี ศาลได้ยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง 7-8 คดีแล้ว ถามว่าศาลตัดสินยกฟ้องแล้วรู้สึกดีใจหรือไม่ นายสิระกล่าวว่า เชื่อมั่นในการทำหน้าที่เป็นสสที่ประชาชนร้องเรียนมา และตรวจสอบ และนำเข้าสู่กรรมาธิการ เป็นขั้นตอนตามอำนาจหน้าที่ ขอบคุณที่ศาลให้ดุลพินิจและให้ความเป็นธรรมตน จนยกฟ้องในวันนี้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ